สวัสดีครับอยู่กับมิสเตอร์แคทเช่นเคยนะวันนี้ก็จะมาสร้างตึก5ชั้น ตามที่เคยบอกไว้200 sub อาจจะมีหลาย EP หน่อยเพราะว่า เวลาอาจจะไม่พอ แล้วก็ มาก็ต้องหา อาจจะมีหลาย EP ก็เป็นได้ ปิดเสียงก่อนจะได้ เอ้ยเสียงพูดดังๆ สร้างตรงไหนดี รู้สึกค้างๆไงก็ไม่รู้ อุ้ย ค้างอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะผีเสื้อ ใช่จริงๆด้วยผีเสื้อ อ้อตก สร้างตรงไหนดี ตรงนี้คือบ้านหลังที่หนึ่งเรา แต่ว่า หลังที่สองก็ แถวนี้ดีกว่า แถวนี้ อย่างอื่นคือ ค้าไม้มาก่อนเลย ไม้สีแบบ อ้าวนี่ไง ไม้ที่ต้องการ ครับ อุ้ย ของดี4กองใช้ได้ยาวเลย ไอ้ skeleton แกไม่รอดแน่ ดับเบิลดิจิตอล ดิจิตอล เฮ้ยชิบหาย ไม่นะมันโหดมากเลย เจอแน่ไอ้ skeleton ต้นไม้ เจอ ไม่ ไอ ไปฆ่ามันฆ่ามันเอาแดดไป ตาย สม มันทำเราเกือบตายเลย โหมด hardcore มันดีจริงๆ monster ทั้งฉลาด ก่อนอื่นขอขุดเหล็กก่อน เดิมเลยขอทำโล่แป๊บนึงเอาไว้กันนั้น เหมือนจำได้ว่าเราเผาแร่เหล็กเสร็จแล้ว เหมือนเล่นล่วงหน้ามารอบหนึ่งมั้ง มาดูแร่เหล็กก่อน ตรงไหนเนี่ยนี่ไงเจอแล้ว ครับโล่ก่อนเลยโล่ โอเคโล่ครับแล้ว ที่เหลือก็เกาะมันเป็นมาก เดี๋ยวตาย อ้าว ไปสร้างบ้านต่อดีกว่า ทำเลที่ดี ตรงนี้เนี่ย วางบล็อกไม้ต่อแล้วก็วางบล็อกไม้5 ชั้นน่าจะสูงประมาณ หมู่บ้านนั้นมั้ง หรือเปล่า เราต้องทำแบบอลังการ อลังการหน่อย เพื่อจะให้สมแบบ กับ200 ซับ 4 กองจะพอไหมเนี่ย น่าจะพอมั้ง ถ้า สร้างไม่ค่อยเยอะ ใหญ่แค่นี้พอ ตึกไม้จริงโดนเผานิดเดียวแค่ฟ้าผ่าอย่างเดียวก็ถล่มแล้ว แต่ก็อย่าเลย ทำตั้งนาน โอ้อาหารลดบ่อยๆ เอา ไปวาง2 บล็อกซะงั้น ขอขึ้นก่อน หกไม้ ต่อไม้ต่อไม้ <coughs> วางบล็อกผิดอีก แต่กลายเป็นคนดาวสู้ชีวิตอีกแล้ว ประเด็นคือทุบได้แล้วนะ เริ่มออกมาเป็นรูปทรงละ ก่อนอื่นคือปิดเสียงเกมก่อนเพื่อได้ยินเสียงอันนี้เสียงพูดชัด แต่ว่าไอ้ตรงข้างหลังนี้อาจจะต้องทุบ น่าใช้เวลา3 EP มั้ง แค่ต่อมานิดเดียวก็5 นาทีแล้วเนี่ย ยาวๆ โอ้ยตก ช่างยากลำบากเกิน โอ้ ทุบวงว่าไม่ได้อีก ตัวเตี้ย นี่ไง พอดีเลย ไม่ต้องทุบแล้วพอดี เสียงมันแบบเบาๆไงก็ไม่รู้ ตึกใหญ่เกิน มาว่าผิดอีกแล้ว น่าแบบ น่าจะปรับไอ้ปุ่มตรงกลางมาเนี่ยโอ้ บ่อยมาก วางว่าผิด วางเอ้าอีกแล้ว วันไหนจะสร้างเสร็จวะเนี่ย วางว่าผิดไปวางบล็อกผิดใหม่ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ นึกว่า ไอ ไม่รู้ นึกว่านก นั่นน่ะตัวอะไร กระโดดสูงเกิน กระโดดแล้วก็ลง คืออะไร โอ้ บ้านออกจะสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย ทรัพยากรที่ต้องใช้คือไม้กระจกทราย มั้งเอาทรายเผาแล้วทำกระจก ขุดพื้นก่อนเลย พื้นมันเห็นไม่ค่อยสวยอะไร เอาพื้น cobblestone ดีกว่า พื้น cobblestone น่าสวย ตึกจะกำลังโรงแรมนั่นแหละ แล้วทุกอย่างระมัดระวัง ไม่ลดเล็กก็ดี อีกยาวนาน ที่จะ สร้างเสร็จ คลิปหนึ่งชั้นเลยไหมเนี่ย หนึ่งชั้นห้าชั้นก็ถ้าคลิปหนึ่งชั้นก็ห้าชั้นห้าคลิป ยาวไกล ยาวไกลกว่าจะเสร็จ ใช่ไหมหมดก่อนแน่นอน เสร็จแล้วคงหายป่วยพอดีละมั้ง โอ้ย ติดเกิน โอ้นี่ไง
จะกินข้าวไหม เขาเรียกว่าข้าวคลุก
ตอนนี้ก็ สร้างเสร็จไปที่เรียบร้อย ไอ้กระจกเอาไว้ก่อน ขอสร้างชั้นสองก่อน บันไดอยู่ไหนเนี่ย บันไดยังไง เอาสักสี่อันก่อน หนึ่ง สี่ขั้นพอดีเลย เอาสี่อีกแล้ว พอดีเลย แต่ได้บ้านสั้นหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปเอาเป็นบันไดแล้วกัน อ้าวผิดเรียบ เอาฉันเราไปเอาเป็น บันได ให้แบบ ค่อยบอกกัน กุ้ยขึ้นเร็วๆ ชั้นละสองละ หนึ่ง น่าจะไม่กี่คลิป เพราะว่าแค่คลิปเดียวก็ได้ชั้นสองแล้ว ส่วนไอ้กระจกค่อยหาทีหลัง ของตกแต่งด้วย ค่อยหาทีหลัง ลูกขวานละพังแล้ว วางนี้มันจะขึ้นได้หรือเปล่า โอเค เกือบตก วางนี้ไว้ก่อน มานะ สักสี่กองมาหมดแล้ว ใช้ง่ามคำนวณอาจจะเป็นจริงก็ได้ สูงเท่าบ้านนะนู่นนู่น ที่ วงกลมไว้ บ้านก็สวย แต่เสียดายบ้านอันนี้ไม่หน่อย มันแคบไปหน่อย แต่ก็ดีที่มี5ชั้น ได้เก็บของได้หลายชั้นด้วย ชั้นหนึ่งเป็นเตาเผาอะไรงี้ กองนี้ได้หมดละ เอ้า อีกแล้ว วางผิด โอ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนสร้างหลังคาเสร็จเลยกัน ตอนนี้ได้สร้าง ชั้น3แล้ว พยายาม สร้างเสร็จให้อยู่ในคลิปเดียว แต่มันไม่ได้ เวลามันจะหมดไปแล้ว ต้องหาของอะไรอีก น่าจะครึ่งชั่วโมงกว่ามั้ง ถ้าคลิปเดียว เดี๋ยวต้องอีกหนึ่งคลิป อันนี้ชั้นที่3ไม่ได้ปรับอมตะอะไรนะดูก่อน ไม่เหลือแค่กองเดียวแล้วเนี่ย อมตะก็ไม่ได้ปรับปรับไม่ได้ ปรับถือว่าโกง โอ้ย เหลือกองสุดท้าย หมดแล้วอ๋อเนี่ยลืมเลยว่ามีกอง มาเลยเนี่ย ไปดูหน่อย ดักโวก ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ดักโอ๊กหรือเปล่า อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้แหละ ลองมาดูดีกว่า สวยใช้ได้ แต่ดูไปดูมาก็เหมือนโครงกระดูกเหมือนกันเนี่ย หัวกระดูก หัวโครงกระดูก เหมือนจริง มองมาได้กันเลย เสียงมันเบาไงไม่รู้ ไม่ ไม้ทั้งหมดแล้วต้องมาตัดไม้อีก ตอนนี้เวลา7 โมงกว่า โอ้ยแป๊บเดียวไม้ทั้งหมดแล้ว4 กอง นึกว่าจะไม่ <coughs> นึกว่าจะไม่หมดซะแล้ว เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> อันนี้เป็นชั้นที่อะไร ชั้นที่4มีอะไรไม่ผิดพลาด ไม่มีอะไรผิดพลาด เติมใหม่ หรือเปล่า เอาชั้นนี้เป็นแบบสูงๆหน่อยแล้วกัน เพื่อให้แบบว่าโคมไฟได้ ชั้นอื่นมันเตี้ยมาหน่อย ชั้นนี้ต้องสูงไว้ก่อน อีก2ชั้นเตี้ย ชั้นอีก2ชั้นบนสูง โอ้ยเอาอีกแล้ว สร้างตั้ง3 วันแล้วเนี่ย ใช้เวลา3 วันในการสร้างตึก5 ชั้น โอ้เวลาครบพอดี รอเสร็จก็จบคลิปเลย อ้าวอะไร นอนดีกว่า นอน